สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้เราจะมาคุยกันในส่วนของการบัญชีผลิตภัณฑ์ร่วมและผลิตภัณฑ์พลอยได้กัน สำหรับผลิตภัณฑ์ร่วมและผลิตภัณฑ์พลอยได้ จะเป็นลักษณะของสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากกระบวนการผลิต โดยในส่วนใหญ่แล้วเวลาที่กิจการผลิตสินค้าอย่างใดอย่างหนึ่ง บางครั้งในกระบวนการผลิตกิจการจำเป็นต้องใช้ความร้อนหรือใช้สารเคมี หรือมีกระบวนการผลิตบางอย่างที่ทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ย เวลาที่เราผลิตสินค้าออกมา สินค้าที่ได้ออกมานั้นมีหลายชนิดนะคะ ซึ่งในส่วนของสินค้าที่ได้ออกมาหลายๆชนิดหรือหลายประเภท เวลาที่เราใช้ต้นทุนในการผลิต จุดตั้งต้นของต้นทุนการผลิตก็คือวัตถุดิบทางตรง แรงงานทางตรง รวมถึงค่าใช้จ่ายการผลิตนั้น เราใช้ต้นทุน 1 ก้อนใหญ่ๆรวมกัน แต่สุดท้ายแล้วต้นทุนทั้งหมดทั้งก้อนนี้ทำให้เราได้สินค้าออกมาหลายๆตัว แสดงว่าสินค้าแต่ละตัวก็จะเกิดขึ้นจากการใช้ต้นทุนก้อนเดียวกัน โดยต้นทุนก้อนนี้เราเรียกว่าต้นทุนร่วมนั่นเอง ดังนั้นเวลาที่เราจำเป็นต้องคำนวณหาว่าสินค้าแต่ละชนิดหรือสินค้าแต่ละตัวนั้นมีต้นทุนเป็นเท่าไหร่ มันก็คือเรื่องของวัตถุประสงค์ในการปันส่วนต้นทุนร่วม เพราะในส่วนของการปันส่วนต้นทุนร่วมนั้น เวลาที่เราคำนวณต้นทุนของสินค้าออกมา ต้นทุนสินค้าแต่ละชนิดจะถูกเอาไปใช้ในการกำหนดราคาขาย โดยเฉพาะถ้ากิจการใช้วิธีกำหนดราคาขายด้วยวิธีต้นทุนบวกส่วนเพิ่มแล้ว เราจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าต้นทุนของสินค้าแต่ละตัวนั้นเป็นเท่าไหร่ นอกจากนั้นการที่เรารู้ต้นทุนของสินค้าแต่ละตัวหรือแต่ละชนิด นอกจากจะสำคัญต่อการกำหนดราคาขายสินค้าแล้ว ก็ยังจะสำคัญต่อการคำนวณหากำไรหรือขาดทุนจากการขายสินค้าแต่ละชนิดหรือสินค้าแต่ละตัวอีกด้วย ดังนั้นก่อนอื่น ก่อนที่เราจะไปดูการเรื่องของการคำนวณหรือการปันส่วนต้นทุนร่วมตัวนี้ ขอจะชวนไปดูในส่วนที่เกี่ยวข้องกับวิธีการจำแนกว่าอะไรที่เราเรียกว่าผลิตภัณฑ์ร่วม และอะไรที่เราจะเรียกว่าผลิตภัณฑ์พลอยได้กัน สำหรับลักษณะของผลิตภัณฑ์ร่วมนะคะ ก็คืออย่างที่เราฟังไปตอนต้นว่า ในกระบวนการผลิตสินค้า ในลักษณะของการผลิตสินค้า เราใช้ทั้งวัตถุทางตรง แรงงานทางตรง และค่าใช้จ่ายการผลิตร่วมกันตั้งแต่ต้น ต่อมาเมื่อกระบวนการผลิตผ่านไปในช่วงเวลาหนึ่งหรือถึงณจุดจุดหนึ่ง สินค้านั้นเกิดแตกตัวหรือแยกตัวออกมาเป็นหลายๆชนิด หลายๆผลิตภัณฑ์ เราจะเรียกสินค้านั้นว่าเป็นผลิตภัณฑ์ร่วม โดยต้นทุนตั้งต้นที่ใช้พร้อมๆกัน หรือตั้งแต่ตอนเริ่มผลิตก็คือต้นทุนร่วมนั่นเอง ณจุดที่สินค้าเกิดแยกตัวหรือแตกตัวออกมา เราจะเรียกว่าจุดแยกตัว โดยวิธีการแยกว่าสินค้าที่ออกมาทั้งหมดนั้น อะไรเป็นผลิตภัณฑ์ร่วม และอะไรจะเรียกว่าผลิตภัณฑ์พลอยได้ เราจะสังเกตจากมูลค่าขายของสินค้าที่ถูกแยกออกมา สินค้าที่มีมูลค่าขายโดยรวมสูง เราจะเรียกว่าผลิตภัณฑ์ร่วม และในกรณีที่สินค้ามีมูลค่าขายโดยรวมค่อนข้างต่ำ เราก็จะเรียกว่าผลิตภัณฑ์พลอยได้ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือ สินค้าตัวไหนที่ขายได้แพง ถ้ามีแค่ตัวเดียว จากผลิตภัณฑ์ร่วมเราจะเรียกว่าผลิตภัณฑ์หลัก แต่ถ้าสินค้าที่ออกมาหลายๆตัวขายได้ราคาแพง เราจะเรียกว่าผลิตภัณฑ์ร่วม ในส่วนของผลิตภัณฑ์พลอยได้นั้น ไม่ว่าจะออกมา1ตัวหรือหลายตัวก็ตาม ถ้าขายได้ต่ำกว่าคนอื่น หรือขายได้ต่ำกว่าสินค้าชนิดอื่น เราจะเรียกว่าผลิตภัณฑ์พลอยได้ ดังนั้นนะคะ เราลองมาชวนดูรูปกันนิดนึงก่อนว่า เวลาที่เราเริ่มผลิตสินค้า แน่นอนในการผลิตสินค้าเราใช้ทั้งวัตถุทางตรง ค่าแรงงานทางตรง และค่าใช้จ่ายการผลิต ทั้งก้อนนี้เราเรียกรวมกันว่าต้นทุนร่วม โดยในส่วนของต้นทุนร่วม เมื่อเราใช้ไปหรือใส่เข้าไปในการผลิต พอกระบวนการผลิตถึงจุดจุดหนึ่ง สินค้าเกิดแยกตัว หรือณจุดแยกตัว เราจะได้สินค้าออกมาทั้งหมด 5 ชนิด จากรูปนี้สินค้าที่ได้ออกมา 5 ชนิดนี้ มีอยู่ 3 ชนิดที่สามารถขายได้ราคาแพงหรือมีมูลค่าขายโดยรวมสูงกว่าเพื่อน เราจะเรียกสินค้าทั้ง 3 ตัวนี้ว่าผลิตภัณฑ์ร่วม ในขณะที่สินค้าอีก 2 ชนิด มีมูลค่าขายโดยรวมต่ำหรือขายได้ถูก เราจะเรียกว่าผลิตภัณฑ์พลอยได้ ในส่วนของผลิตภัณฑ์หลักที่พูดไปข้างต้นคืออะไร ก็คือในกรณีที่เราบอกว่าเราผลิตสินค้าได้ 5 ชนิดหรือ 5 ประเภทก็จริง แต่มีกอแค่ตัวเดียวเท่านั้นหรือชนิดเดียวเท่านั้นที่ขายได้แพงกว่าเพื่อน ในลักษณะที่เราได้ออกมา 5 ชนิด แต่กอขายได้แพงแค่ตัวเดียว แบบนี้เราจะเรียกว่ากอเป็นผลิตภัณฑ์หลัก แต่เนื่องจากตัวอย่างนี้เราจะเห็นว่าทั้งกขและคนั้นขายได้ราคาสูง เราจะเรียกทั้ง 3 ตัวนี้รวมกันว่าเป็นผลิตภัณฑ์ร่วม นั่นหมายความว่าในการจำแนกผลิตภัณฑ์ร่วมและผลิตภัณฑ์พลอยได้นั้น เราจะสังเกตจากมูลค่าขายโดยรวมนะคะ หรือราคาขายณจุดแยกตัวนั่นเอง ถัดไปจะขอยกตัวอย่างในส่วนที่เป็นสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่เราจะได้จากกระบวนการผลิต นั่นคือวิธีการผลิตสินค้าออกมา จุดตั้งต้นในลักษณะของกระบวนการผลิตหรือการกลั่นน้ำมันดิบ ในลักษณะของการกลั่นน้ำมันดิบนั้น จุดตั้งต้นก็จะเริ่มจากน้ำมันดิบนั่นเอง เราจะใช้น้ำมันดิบผ่านกระบวนการผลิตไม่ว่าจะเป็นการให้ความร้อน การเติมสารเคมีบางอย่างเข้าไป จนสุดท้ายสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่ได้ออกมา ก็จะมีทั้งน้ำมันเบนซิน น้ำมันดีเซล น้ำมันหล่อลื่น น้ำมันเตา และในส่วนที่เหลือจากกระบวนการผลิต เราจะได้ออกมาเป็นถ่านโค้ก แอสฟัลต์ แล้วก็พาราฟิน ซึ่งสินค้าเหล่านี้หรือผลิตภัณฑ์เหล่านี้เราสามารถนำไปจำหน่ายได้ทุกตัว อย่างเช่นน้ำมันเบนซินและน้ำมันดีเซล ก็จะเป็นที่รู้กันอยู่ว่าเราใช้ในการเติมรถยนต์ หรือเครื่องยนต์ต่างๆ น้ำมันหล่อลื่นก็ถูกใช้ในกระบวนการของการหล่อลื่นเครื่องยนต์ หรือเครื่องจักร น้ำมันเตาถูกนำไปให้ความร้อนผลิตไฟฟ้าหรืออื่นๆ ถ่านโค้กก็จะลักษณะคล้ายๆกับน้ำมันเตาจะถูกเอาไปให้ความร้อน หรือผลิตไฟฟ้า ในส่วนของแอสฟัลต์เราจะรู้จักกันดีในส่วนที่เราเรียกว่ายางมะตอย ซึ่งจะเอาถูกไปใช้ในส่วนของการทำถนน หรือถนนหนทาง ในขณะที่พาราฟิน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ได้จากกระบวนการผลิตน้ำมันดิบเช่นเดียวกัน พาราฟินนั้นจะถูกเอาไปใช้ในการทำเทียน หรือเป็นส่วนผสมของเครื่องสำอาง หรือในส่วนพาราฟินตัวนี้เราจะเรียกกันว่าเป็นขี้ผึ้งก็ได้ เราจะเห็นว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้แต่ละตัวมีมูลค่าหรือสามารถขายได้ ดังนั้นจุดตั้งต้นจากการใช้ต้นทุนร่วมกัน เราจะต้องมีการปันส่วนต้นทุนร่วมตัวนี้ให้กับสินค้าแต่ละชนิดที่ผลิตออกมา นอกจากตัวอย่างของผลิตภัณฑ์จากน้ำมันดิบแล้ว อีกตัวอย่างหนึ่งที่อยากจะยกตัวอย่างให้เห็นก็คือในส่วนที่เป็นผลิตภัณฑ์จากน้ำนมดิบ ผลิตภัณฑ์จากน้ำนมดิบนั้นเราสามารถเอาน้ำนมดิบไปผลิตเป็นสินค้าได้หลายชนิด อันแรกเลยก็คือในส่วนที่เราใช้เอาไปผลิตเป็นนมสด โดยนมสดนั้นก็คือเราจะนำน้ำนมดิบไปแยก เพื่อเอาน้ำนมสดไปผ่านกระบวนการพาสเจอไรซ์หรือสเตอริไลซ์ได้เป็นผลิตภัณฑ์นม นอกจากนี้ในส่วนที่แยกออกมาจากน้ำนมดิบก็คือในส่วนที่เป็นไขมันส่วนเกิน อันนี้ก็จะถูกใช้ในการผลิตเป็นเนย และในส่วนของน้ำนมดิบเองก็ยังมีโปรตีนแล้วก็ไขมันบางส่วนที่เป็นส่วนเกินออกมา ซึ่งก็จะถูกนำไปผลิตเป็นชีส และสุดท้ายสิ่งที่เหลือจากการกรองในส่วนของน้ำนมที่ถูกแยกเป็นนมสด บางส่วนทำเนย บางส่วนทำชีสแล้วนั้น เราก็จะได้เป็นหางนม ซึ่งในส่วนของหางนมนั้นก็จะยังคงมีคุณค่าของทั้งไขมันแล้วก็โปรตีนบางส่วน แต่ถ้าเทียบกับทั้ง 3 ผลิตภัณฑ์ที่พูดถึงไปแล้วนั้น อาจจะเป็นส่วนที่ยังคงเหลือคุณค่าทางโภชนาการค่อนข้างต่ำ ดังนั้นเราจะเห็นว่าในส่วนของการผลิตสินค้า สินค้าเริ่มจากจุดตั้งต้น จากวัตถุดิบชนิดเดียวกัน แต่เมื่อผ่านกระบวนการหรือผ่านขั้นตอนการผลิตแล้ว สุดท้าย สินค้าที่ออกมานั้นได้หลายชนิดหรือหลายประเภท หลายตัว แต่ละตัวก็สามารถนำไปก่อให้เกิดรายได้ แสดงว่าแต่ละตัวก็ต้องมีต้นทุนของเขาที่เกิดจากการปันส่วนต้นทุนร่วมด้วยนั่นเอง ในคลิปถัดไปจะอธิบายเกี่ยวกับวิธีการคำนวณและการบันทึกในส่วนของการปันส่วนต้นทุนร่วมให้กับผลิตภัณฑ์พลอยได้และผลิตภัณฑ์ร่วมกัน